การนินทา วันหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งของนักปราชญ์ชื่อโสกราติส วิ่งกระหืดกระหอบมาเพื่อเล่าเรื่องเพื่อนคนหนึ่งของโสกราติส โสกราติสบอกเขาว่า เดี๋ยวก่อน คุณร่อนเรื่องราวที่คุณอยากพูดด้วยเครื่องกรองสามตัวหรือยัง เพื่อนพูดว่าตัวกรองสามอย่างหรือครับ เป็นอะไรครับ โสกราติสตอบว่า สิ เครื่องกรองสามตัว ตัวที่หนึ่งคือความจริง คุณตรวจตราดูดีๆหรือยัง ว่าคุณจะเล่าความจริงให้ผมฟัง เพื่อนตอบว่า ความจริงหรือครับ ผมไม่ทราบ ผมได้ยินเขาเล่ามา ว่าแต่ว่าตัวกรองที่สองเป็นอะไรครับ โสกราติสก็ตอบว่า ตัวกรองที่สองคือความดี สิ่งที่คุณอยากจะเล่าให้ผมฟัง แม้ยังไม่ตรวจตราดีๆ แต่มีอะไรที่ดีๆบ้างไหม เพื่อนตอบว่า เปล่าครับ ไม่มีอะไรดี มันตรงข้ามเลย โสกราติสก็พูดว่า ถ้าเช่นนั้น ขอให้เราใช้ตัวกรองที่สาม คือ มันจำเป็นไหม ที่คุณจะต้องเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง เพื่อนตอบว่า ที่จริงมันไม่จำเป็น โสกราติสก็พูดว่า ดังนั้น ถ้าสิ่งที่คุณอยากเล่าให้ผมฟัง มันไม่จริง มันไม่ดี และมันไม่จำเป็น ขอให้คุณลืมมันได้เลย คนที่นินทาให้คุณฟัง เขาจะนินทาให้คุณให้คนอื่นฟัง ความแตกต่างระหว่างการนินทาและข่าวคือ คุณเป็นคนพูด หรือคุณเป็นคนฟัง เป็นคนฟัง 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 พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์